มาที่เวทีลุมพินีครับวันนี้ก็เป็นศึกภัยอนันต์นะครับของเจ๊เชนวิรัตภัยอนันต์ครับ
วันนี้จัดมวยมันๆมาให้ชมกัน 4 คู่เหมือนเดิมคุณน็อตนะครับไปเริ่มกันที่คู่นี้กันก่อนเลยครับคู่ที่ 3 ของรายการอาริกาโตโกเซมัส
คนญี่ปุ่นนะคนนี้
นะฮะ
นะครับก็ทางด้านมุมแดงครับนากามูระ อ.พิริยะภิญโญครับเจอกับเพชรสังทองสิทธิ์อครับ
ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าดูน่าติดตามนะคู่นี้
ครับ
ถ้าศึกเจเชนไม่มีนากามูระเนี่ยถือว่าไม่ใช่ศึกเจเชน
ถือว่าเป็นศึกปลอม นะครับเพราะว่านี่ชกอยู่ประจำเลยนะครับในศึกภัยอนันต์
ครับ ครับ
นะครับสำหรับ3ไฟล์หลังของนากามูระนี่ก็มีชนะคะแนนยูซ่าปอกอบเกื้อครับ แล้วก็มาแพ้น็อกให้กับรุ่งลาวีสศิปภายิมยกที่4ครับส่วนไฟล์ล่าสุดก็เอาชนะน็อกฟ้าเพชรสิริมงคลยิมครับในยกที่2นะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรสังทองสิทธิ์อนะครับ3ไฟล์หลังก็มีชนะคะแนนบาดอนสินลานทองครับแล้วก็มาชนะน็อกเพชรศิลาสิทธิ์พนันเชิงนะครับยกแรกเท่านั้นครับส่วนไฟล์ล่าสุดครับก็เอาชนะคะแนนเพชรศรีหมอกเพชรบัญชาครับ
ครับ
ก็3ไฟล์หลังของทางด้านเพชรสังทองนี่ถือว่าสดเลยนะครับ ชนะติดต่อกันมา3ไฟล์ครับ ส่วนนากามูระนี่ก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะครับ
คู่นี้กรรมการสับเริงเกาเกลี้ยงเป็นผู้ห้ามนะครับ นากามูระนี่เป็นมวยฝีมือครับคุณน็อต วันนี้ต้องมาดูว่าชั้นเชิงแม่ไม้มวยไทยเนี่ยยังแจ๋วเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ นากามูระนี่มวยฝีมือก็จริงครับแต่หมัดหนัก แข้งหนักครับ ซ้ายทั้งแถบครับทางด้านมุมแดง
ครับ
โอ้โหโดนเตะขวาต่อยขวาครับ รูปร่างนี่ดูทางด้านเพชรสังทองนี่ได้เปรียบนะครับโอ้โหมีหมัดด้วยครับฮุกซ้ายโดนเต็มหน้าเลยครับยังทนได้ครับนากามูระ
เกมยังเรื่อยๆอยู่
ชื่อนี่เหมือนนักบอลนะแต่เป็นนักมวย
ครับ นากามูระนี่นักบอลญี่ปุ่นนะ
ครับ
หมายเลข10นะ เป็น นักฟุตบอล ในอดีต
ครับ
นะตอนฟุตบอลโลกปี 98 ดังมากครับ
ดังนะคนนี้
เป็นต้องบอกเป็นพรีเซนเตอร์วินนิ่งด้วยเกมฟุตบอลน่ะใช่ไหมคุณน็อต
ครับ ใช่
แต่นี่เป็นนักมวยอ้าวลูกนี้โดนเกี่ยวลงไปครับ
เพชรสังทองก็พยายามขยับเดินเข้าหาอะไรครับ
แสดงว่าเพชรต้องนี้ต้องอยู่ในหอยสังหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
ฝังอยู่ สกัดด้วยแข้งซ้ายครับนากามูระ นากามูระนี่ไฟล่าสุดก็ไม่ธรรมดานะครับ ไฟล่าสุดนี่เอาชนะน็อกฟ้าเพชรมานะครับในยกที่2ครับ กำปั้นซ้ายหนักเลยครับคนนี้
ครับ
แต่ก็โดนไม่ได้เหมือนกันโอ้โหโดนเตะขวาสูงครับยังติดบังมีศอกด้วยครับ
คืนแข้งมาครับจังหวะนี้ เข้าวงในอีกรอบหนึ่งโอ้แต่ดูหน้าท้องนากามูระนี่แดงนะฮะ
จะตัวขาว
เห็นชัดเจน
สีผิวนี่เสียเปรียบนะ
ครับ
เพราะว่าตัวขาวนี่เวลาโดนอาวุธแล้วมันแดง เพชรสังทองเดินนี่เสียบเข่า นากามูระนี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยของเจเชแหละครับ
ครับ
มีคู่ปล้ำเยอะ ก็ซ้อมมวยสากลไปด้วยนะครับซ้อมกับพวกชลธารอพิริยพิญโย เรื่องการออกหมัดนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับนากามูระ
ครับก็ผ่านไป2ยกครับสถานการณ์นี่เสมอทางด้านเพชรสังทองครับ
ก็รูปร่างได้เปรียบด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูยกที่3กันต่อครับ เริ่มจะขยับเดินเข้าหาบ้างเลยครับนากามูระโอ้โหเตะเจาะยาง แกหัวเต็มแข้งเลยครับถีบสกัดครับเพชรสังทอง นากามูระเตะซ้าย อ้าวโดนหมัดไปเหมือนกันครับเพชรสังทอง
มีหมัดหนักๆสวนมาครับ ถีบซ้ายไว้ครับเพชรสังทองวันนี้มาใหญ่กว่านะ รูปร่างนี้ได้เปรียบทีเดียวครับ
เตะขวาสูงไปหลายครั้งนี่ทำทางด้านนากามูระสะเทือนโอ้โหถีบหน้าเลยครับ เต็มหน้าเลยครับนากามูระเจาะยางไปทีหนึ่งมีเหวี่ยงขวามาครับเอ้าไล่มาเตะขวา
หัวเน้นๆเลยต้องดูว่านากามูระจะป้องกันตัวได้ดีขนาดไหนครับ แข้งซ้ายคืนไป
คู่นี้ใครโดนของใครก่อนครับเพราะว่าออกอาวุธแต่ละทีนี่ สุดเลยโอ้โหดูครับขวาสูงครับดีครับยังโดนไม่เต็ม เพชรสังทองเดินต่อยล็อกแล้วครับล็อก ยังออกอาวุธไม่ได้ครับ
แยกออกมาใหม่จังหวะนี้ เกมยังเรื่อยๆครับ นากามูระเตะซ้ายต่อยซ้าย แม่นยำทีเดียว
พยายามจะเอาคืนครับแต่ต่อยขวาไม่ถึงครับเพชรสังทอง จะจามด้วยศอกก็ยังไม่ถึงครับโดนต่อยซ้ายด้วยครับนี่ครับเตะแล้วก็ต่อยทางด้านนากามูระ ขวางหน้าไว้ โดนหักล้มลงไปครับ จังหวะนี้เพชรสังทองทำได้ดี
มาคุมเชิงบ้างครับเพชรสังทอง ตอนนี้นากามูระเดินเข้าไปโดนแข้งขวาเต็มดอกเลยโอ้โห
โอ้โหเต็มชายโครงซ้ายเลยครับ
ดอกนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับหยุดเลยครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้วครับนากามูระ พยายามจะเก็บอาการนะครับเพชรสังทอง ยิ้มสู้ครับ แต่ก็โดนไปเหมือนกันนี่ครับเตะขวา โดนหมัดซ้ายเตะซ้ายไม่ถึงครับ เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้นะครับเพชรสังทองโดนเตะเจาะยาง ขาแดงไปหมดโอ้โหโดนหมัดเอามาเป็นชุดเลยครับเอ้า
เอา โอ้ยโดนซ้ายที่อาการออกครับคุณรอสครับ โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆแล้วครับเพชรสังทองสะเทือนเลย
เหมือนจะสุดครับและทางด้านนากามูระนี่แกมาเป็นชุดเลยครับของคอยังตีไม่ได้ครับ
เมื่อสักครู่นี้ อาการออกเห็นได้ชัดแล้วครับ
โดนแข้งซ้ายนะครับมีอาการเลยครับหนักจริงครับนากามูระ เพชรสังทองพยายามจะ สกัดด้วยแข้งเหมือนกันครับโอ้โหมีศอกโดนศอกพยายามจะฟันคืนไม่ถึงครับนี่ครับยังไม่ถึงคำเป้าไม่เจอครับ
เอาแล้วครับ เริ่มจะเดือดซะแล้วคู่นี้ต้องดูกันยาวๆครับแบบนี้ครับ หมดยกที่3ไปก่อนครับ <laughs> เล่นเอาอาการออกเลยนากามูระครับแฟนมวยนี่ยังให้ไปต่อ3-2แต่ยังไม่ไกลนะครับ
ก็ถือว่าเปิดหน้าเปิดตานะครับมีโอกาสพลิกได้เหมือนกันครับสำหรับนากามูระ
เพราะว่าหลังจากที่เพชรสังทองโดนและยำพยายามจะยำคืนครับ
เอาละครับมาชมกันต่อเลยครับยกที่4ครับ คู่นี้ชั้นเชิงไม่ต้องพูดถึงเท่าไหร่ครับแลกกันอย่างเดียว นี่ครับเสียบซ้ายยังไม่ถึงเตะขวาสูงมา นากามูระนี่โดนแข้งขวาโอ้โหเหมือนมีอาการเซครับโดนขวา แข้งขวาของเพชรสังทองนี่หนักนะครับ
ว่ายังไงครับ ยังออกได้คนละทีนากามูระ เป็นมวยซ้าย ดูครับโดนแข้งขวาเข้าไปบังเอาไว้
ยัง
เอ้าโดนชุดนี้ว่ายังไงเป๋ครับคุณน็อตครับ ไม่ดีซะแล้วครับคุณน็อต
ถอยมาก็โอ้ยโดนศอกจบเอ้า โอ้โหสุดเลยครับศอกครับนี่ครับโอ้โห
เพี้ยเดียวครับร่วงครับ
จบเลยครับ ศอกซ้ายของนากามูระครับ
โอ้โหตอนแรกที่ตัวเองเกือบจะเป็นคนลงนะ
บุกอยู่เพลินๆครับ โอ้โหนี่ครับ
เต็มเต็มครับดอกนี้
สะบัดศอกซ้ายเข้าเต็มหน้าเลยครับหลับกลางอากาศครับดูครับโอ้โห
อย่างนี้จบกันเลยครับเป็นนั้นว่านากามูระ อ.พิริยะภิญโญครับ เอาชนะน็อกย่อเพชรสังทอง
ครับ
นะครับเพชรโฟกัสไปในยกที่4